มาแล้วเนาะ มาที่คนทำพระนะ
ติดตามช่องบ่าวนกกกอกนะครับ อันนี้ก็อยู่อำเภอผาแอกครับ
นี่บ่าวนกจะทำคลิปแล้วค่ะ
อันนี้ครับ บรรยากาศดีมากครับ
เออ เอาคู่นึง
สวยมากนะคะ
ได้ 2 โมงบ่เคยซื้อนะ ไม่ได้ซื้อนั้นนะ
ดีเลยครับ
เอาไปเอาดอกไม้เถอะ
คือถ้ำภูผาแอกครับ
เอาไปทำพระอีกอันคู่นึง
ดีเลยครับ
แจกันไม่ได้ภาษานี่นะ เอาตัวห้าวมาออกนะ มันเด็กแจกันสองอันนะ อยู่ข้างนะ เก็บลงมาสิ มันเหี่ยวเฉาละ เออ เหี่ยวละ ห้ามก๊อกเลย
ตอนนี้ก็อยู่
เออ เสียบลง
ถ้ำภูผาแอกครับ
เลยเออ ของผู้ใหญ่เอาไปทิ้ง
นะครับ ธรรมชาติครับ
นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ฮังรังผึ้งเด้อ
เอาครับ
อันนี้นะ แม่ผู้ใหญ่เพิ่นยังทันได้กราบพระอยู่ มากราบสักการะด้วยกันนะคะ
พระรูปครับ ครูบาอาจารย์ครับ
หลวงปู่ของเรานะคะ นี่ค่ะ รังผึ้งนะคะ มันจะทำรังทุกปีนะคะ ตรงนี้เยอะมากค่ะ แต่ปีนี้มีสองนะคะ เขาเรียกว่ารังบ่พี่
ครับ ครับ
สองรังบ่
อันนี้ครับ เห็นครับ อยู่นั่นครับ อยู่
นี่ค่ะ
อยู่ครับ
ผ้าอันนี้ก็คือมี FC จากมาแม่ฮ่องสอนนะคะ เพิ่นส่งมาให้แม่ผู้ใหญ่นะคะ ได้เห็น
ครับ
เด้อค่ะ
อยู่หน้าครับ
ผ้าเสบียงนะคะ ห่มเลย
เอาครับ
ห่มเหิงเลย พระใหญ่นะคะ อันนี้ FC จ้า นี่ค่ะ
พระทำพระครับ พระแบบไหนครับ
กราบพระมันไม่กราบแผ่ไอ้นกมันกราบ
มากราบพระด้วยกันนะคะ
นี่ครับ
เขาผู้ใหญ่ทั้งเทิงบอก
เอาครับ
ที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็
เสร็จแล้วเนาะ กราบพระแล้วไหมเฮ้ย แม่ใหญ่ขอตั้งมาก่อนเด้อ มาอธิษฐานพร้อมกันเลยเด้อค่ะ FC ทั่วโลกนะคะ แล้วมากราบกันนะ เหมือนใหม่อยู่ตลอดนะคะ เพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาอยู่นะคะ
ครับ
ในถ้ำแห่งนี้
ครับ
มีความเชื่อนะคะ แม่ผู้ใหญ่ก็ศรัทธาค่ะ
นะครับ ถ้ำอีหินผาเงินครับ
อ๋อ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ ได้ค่ะ ทำบุญด้วยเนาะค่ะเนาะ จ้า ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ที่กราบนะคะ
ติดตามช่องเปิดคลิปนี้ครับ
สิ่งที่เราทำดีทุกคน